กินปูอัดกันนะตอนเช้า มองไม่เห็น กินกินปูอัดริมทะเล <laughs> กินปูอัดริมทะเล กินปูอัดริมเลริมเล กินปูอัดริมทะเล กินกับข้าวเหนียว เมื่อวานซื้อข้าวเหนียวมากิโลนึง ย้ายมาอยู่บ้านใหม่แล้วนะคะ แม่อยู่บ้านหลังใหญ่กับพี่สาว สวัสดีค่ะ ที่ไหนคะ อ๋อ ลำปางจ้ะ สวัสดีค่ะ อยู่ลำปางนะคะ เมื่อเช้าอากาศหนาวมากเลยตื่นเช้ามา คุณ คุณอะไรคะ อาลีเปล่า อ่านผิดขออภัยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณอัมพร ยินดีต้อนรับค่ะ ทานข้าวเช้าจ้า <laughs> ทานข้าวเช้ากับปูอัดนะ <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ เดี๋ยวลงไลน์แล้วจะติดตามกลับ ตอนเช้าเช้านะคะ สวัสดีค่ะ อืม ปูอัด อืม ขอบคุณคุณกิติยารักพ่อแม่นะคะ ให้ให้หนูใจส้มมาแล้วก็ให้กุหลาบมาบรรลุเป้า ขอบคุณค่ะ แม่อยู่บ้านกับพี่สาวนะคะ บ้านอีกหลังนึง อันนี้เป็นบ้านใหม่ บ้านสร้างใหม่ของเรา สร้างเสร็จเมื่อวันที่สิบสามอะค่ะ สร้างเสร็จ สร้างเสร็จเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ แล้วยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปกรุงเทพ ไปกรุงเทพเพิ่งกลับมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้า มาถึงเช้ายี่สิบหก มาถึงเช้าเมื่อวาน กินปูอัดกับข้าวเหนียวนะคะ <laughs> อร่อย <laughs> มีผักด้วยนะ ผักสด <laughs> แสงมันจ้านะ ไฟมัน แสงมันเข้าทาง หน้าต่าง สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เขาจะเข้าใจให้นะคะ หนึ่งพันใจขอบคุณค่ะ เมื่อวานซื้อไส้กรอกมาด้วย สองอันแต่เมื่อวานกินไปอันหนึ่ง สวัสดีค่ะ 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 ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ คุณกิตยารักพ่อแม่ สวัสดีค่ะ แสงมันเข้าหน้าต่างสว่างโล่โล่ <laughs> สวัสดีค่ะ กินข้าวปาก กินข้าวปากซีด กินข้าวปากซีด ปากซีด <laughs> น้ำเป็นสีออกเนี่ยน้ำเป็นสีแบบเนี้ย เพราะว่า ใส่คอลลาเจนเข้าไป <laughs> คอลลาเจนกุหลาบ ใส่คอลลาเจนกุหลาบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุก user นะคะสวัสดีค่ะ คุยกันได้นะคะ ขอบคุณที่เข้าจอเข้าใจให้นะจ๊ะ